สวัสดีครับทุกคนผม BossNiti นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Jukucrush Junior Season ที่ สี่ เหมือนเดิมนะครับผม ก็ใน part นี้นะครับ ผมจะมาสร้างฟาร์ม iron golem กัน โอเค นะครับ หลังจากที่ผมได้ลักพาตัวเจ้า เอ็น พี ซี มาใน part ที่แล้วเนาะ ผมก็ได้เตรียมเตรียม เอ็น พี ซี ไว้จำนวนหนึ่งแล้ว แต่ผมคิดว่าผมจะใช้ประมาณแค่ หก ตัวนะครับ ในการทำเป็นเป็นฟาร์ม iron golem อะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมบล็อกอันนี้ไว้แล้ว บล็อกคอนกรีตนะครับ สีเทา เนาะ สีเทา สีนี้ นี่ไง โอเค น่าจะพอนะครับ สี่ชุด คิดว่าน่าจะพอ ผมจะเอาไปสร้างที่ที่ให้ไอ้เจ้าโกเลมมันเกิดนะครับ แล้วก็ที่ที่ เอ็น พี ซี มันอยู่เนาะ ก่อนอื่นก็เอารางรถไฟครับ เอารางรถไฟไปด้วย เอาไปสักสองชุดแล้วกัน เผื่อไว้ก่อน น่าจะพอแหละ อันนี้ก็ไม่ใช้เยอะเนาะ เร็ว อ่า redstone torch ด้วย แล้วก็มีอีกไหม ต้องใช้อะไรไหมวะ คิดว่าไม่ต้องใช้นะครับ ผมมีเหล็กแล้ว เดี๋ยวเอาไว้ครับ ไมค์คาร์ด เจ้ารถรางนะครับ ให้เจ้า เอ็น พี ซี ได้นั่งกัน โอเค ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงที่ผมเลี้ยง เอ็น พี ซี นะครับ เลี้ยงเจ้า Villager นะครับ ก็ ตอนนี้มีกี่ตัววะเนี่ย โอ้โห ตอนแรกมันมีแค่ห้าตัวนะครับ <laughs> สักพักออกลูกเต็มไปหมด โตหมดแล้วด้วย โอ้โห สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นับคร่าวๆประมาณได้สักสิบเจ็ดตัว ผมคิดว่ามันน่าจะเยอะเกินไปแล้ว โอเค ทีนี้ผมขอดูนะว่าผมจะสร้างตรงไหนดี ตอนแรกผมคิดอยู่ว่าผมจะสร้างในนี้ แต่ว่า หรือว่าไว้ข้างนอกดีวะ ขอคิดกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมคิดได้แล้วว่าผมจะสร้างตรงไหน ผมคิดว่าผมจะสร้างตรงนี้แหละครับ เพราะว่าไอ้ข้างนอกตรงเนี้ย ผมคิดว่าผมจะทำเป็น เป็นเหมือนเป็นวงเวียนเนาะ เพราะว่าผมคิดว่าผมอาจจะย้ายประตู Nether มาไว้แถวๆนี้นะครับ ที่วาร์ปมาบ้านผมอะ เพราะว่าอันเก่ามันอยู่ในเหมืองเนาะ มันไม่รู้ดิ มันดูแบบแปลกๆอะ มันดูไม่ค่อยสาธารณะสักเท่าไหร่ ก็เลยว่าจะย้ายมาไว้ตรงนี้นะครับ ทำเป็นวงเวียน คิดว่านะ คิดว่า ก็เลยว่าจะทำฟาร์มเหล็กไว้ตรงนี้แทน มันจะได้ไม่เป็น มันจะไม่บังตรงนู้นเนาะ จะได้ไม่บัง เพราะทางนั้นเป็นทางเดินไปบ้านผมนะ โอเค อันดับแรกนะครับ เราต่อ scaffolding ขึ้นไป สิบสี่ บล็อก โอเค สิบสี่ บล็อกนะ เราขึ้นไป ตรงนี้แล้วก็วางบล็อกหนึ่ง จากนั้นก็ห่างออกมาตรงนี้ ประมาณห้าบล็อกไหม เดี๋ยวนะ วาง scaffolding ไม่ได้ ต้องลงมาข้างล่างนะ วางไงวะ สอง สาม สี่ ห้า น่าจะอย่างนี้ไหม ผมว่าเอาหันทางโน้นเนี่ย อย่างนี้นะ อันนี้ก็เอาออก โอเค จากนั้นก็วางบล็อกนะครับ ตรงนี้วาง สามคูณสามหรือเปล่า สามคูณสี่นะ สามคูณสี่ดีกว่า อย่างนี้ นี่ แล้วเราก็จะวางโต๊ะทำงานของเจ้า เอ็น พี ซี ไว้ตรงนี้เนาะ จริงๆมันต้องมีเตียงด้วยเนี่ย ผมลืมเตียงกันได้ว่ะ ลืมของที่ไม่ควรลืมอย่างเงี้ย ผมลงไปเอาแป๊บ โอเคครับ ตอนนี้ผมไปเอาขนแกะมาแล้วนะ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอย้อมขนแกะก่อน มันใช้กี่อันนะ สิบแปดอันปะ ประมาณ เพราะว่าผมต้องใช้ทั้งหมดหก หกเตียงเนาะ เพราะมันหกตัวใช่ไหม ก็นี่เลย ครับมาหกอัน เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เกิน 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 <laughs> โถ เก็บของมันเต็มนะแป๊บนึง โอ้โห ไอ้นี่ก็เต็ม เต็มไปหมด อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อันนี้ขยะนะครับ ทิ้งไป โอเค เราขึ้นไปทำกันต่อนะครับ โอเคครับ ตรงนี้เราก็วางเตียงไปนะ วางแนวนี้ อย่างนี้นะ หลังจากนั้นเราก็วางบล็อกตรงนี้ขึ้นมา สองบล็อก แล้วก็สแลบอย่างนี้ แบบนี้ โอเค นะครับ เราจะได้ป้องกันไม่ให้มันออกมาข้างนอกเนาะ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะปิดนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็เอาขนแกะเนี่ย เอ้ย ผมขนแกะ <laughs> เอาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเจ้า trapdoor เนี่ยมาแปะตรงนี้ นี่เล็งดีๆนะครับ วาง อุ้ย อันเดียว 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 อย่างนี้นะ ทำสองฝั่งนะครับ โอเค อย่างนี้เรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ปิดเพิ่มนะ แบบนี้ ตรงนี้เราจะให้เจ้า เอ็น พี ซี มันลงเนาะ จะเอารถไฟต่อขึ้นมาทีหลัง โอเค เท่านี้ก็ได้แล้วฝั่งหนึ่ง ทำแบบนี้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะครับ center อยู่ตรงไหนวะ center อยู่นี่นะ เฮ้ย หล่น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  โอเค เราก็มาทำตรงนี้ โอเคครับ หลังจากที่ผมได้สร้างสองฝั่งเนี้ยเหมือนกันแล้วเนาะสองฝั่ง ก็มาทำตรงกลางต่อนะครับ ตรง center ที่เรา mark ไว้ตอนแรกเนาะที่สูงประมาณสิบสี่บล็อก เราก็วางบล็อกตรงกลางไปครับ แล้วเราก็วาง trapdoor แบบนี้ นี่อย่างนี้นะ สี่ด้านเลยนะครับ เป็นอย่างนี้ เราก็ปิดให้เรียบร้อยนะ โอเค จากนั้นเราก็เอาเจ้า cauldron เนี่ยครับ วางอย่างนี้ เรียบร้อย มีสนิมเลยนะ resource นี้ โอเค จะได้เป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ครับ แล้วต่อไปเราก็ต่อบล็อกตรงนี้เนาะ เนี่ย ตรงอันนี้นะครับ แป๊บนึงจะต่อไงดีวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปห้าบล็อกนะ ขึ้นมาอย่างนี้ ห้าบล็อก โอเค เราก็ต่อนี่มา หนึ่ง สอง นี่ ตรงนี้เป็น center นะครับ แล้วต่อทั้งหมดห้า ห้าคูณห้านะครับ ตรงนี้ หนึ่ง สอง ทำงานที่สูงก็จะหวาดเสียวหน่อยนะ แต่ตกลงไปผมไม่ไม่น่าตายนะครับ สูงแค่นี้เพราะว่าผมใส่ Feather Falling นะครับ Feather Falling สี่ สบายมาก โอเคครับ มันเหมือนจะมืดดีอะโอเค พอเราได้แบบนี้นะครับ เราต้องใช้ตรงนะ ผมต้องคราฟตัวคราฟก่อนดังนั้น อุ้ย คราฟผิด อันนี้ มันต้องใช้รั้วนะครับ รั้ว รั้วไม้จำนวนมหาศาลหรือเปล่า ก็ไม่เยอะขนาดนั้น ใช้ประมาณกี่อันไม่แน่ใจ ครับก่อน ยี่สิบสี่อันน่าจะพอนะครับ แป๊บหนึ่ง โอเคครับ หลังจากนั้นเราก็ทำแบบนี้เนาะ วางรั้วนะครับ ด้าน ด้านนี้นะ แล้วก็ขุดบล็อกออก จากนั้นเราก็ทำฝั่งนี้ด้วยนะครับ ขุดบล็อกออกนะครับ โอเค หลังจากนั้น ไอ้ด้านที่เราจะทำให้เจ้า เอ็น พี ซี เอ้ย ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ดิ ตรงนี้เป็น <laughs> Iron Golem นะ ให้ Iron Golem มันตกเนี่ย เราก็ต้องวาง trapdoor นะครับ ผมเอาให้มันหล่นฝั่งไหนดีวะ ฝั่งนี้แล้วกัน ผมต้องวาง trapdoor ก่อนนะ วางแบบนี้ อย่างนี้นะ แล้วก็พับลงไป จากนั้นผมก็ต้อง craft ไอ้นี่ด้วยนะครับ ประตูรั้วนะ นี่ ประตูรั้วนะครับ กี่อันวะสิบอันมั้งน่าจะใช่ เพราะว่ามันห้าคูณห้าใช่ปะล่ะมันสองฝั่งนะครับ มาผมก็ต้องวางอย่างนี้ แล้วก็ อย่างนี้เปิดได้ด้วยนะ ฝั่งนี้ที่ลงก็ทำเหมือนกันครับเราก็ต้องวางบล็อกออกไป แบบนี้ เพื่อให้น้ำมันไม่ไหลเกินออกไปนะครับ นี่จะได้หน้าตาประมาณนี้นะ อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับเราวางรั้วเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะไม่งั้นน้ำมันจะออกนะครับข้างล่างเละแน่นอนนะครับถ้าเราไม่ไม่ปิดรั้วนะ โอเค จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับเราก็ขุดบล็อกอันนี้ออก ก็จะเป็น อันเรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็โต๊ะคราฟลงไปด้วย ผมไม่ได้เอาถังน้ำขึ้นมาเนาะเอาขึ้นมาอันเดียวนะครับมันไม่พอนะนี่ผมก็จะวางแบบชั่วคราวไปก่อนแล้วกันนี่ มันจะทำงานประมาณอย่างนี้นะครับไอรอนโกเลมมันจะเกิดบนนี้นะแล้วก็ไหลมาแล้วก็ร่วงลงไป ที่ข้างล่าง โอเค หน้าตาประมาณนี้เนาะ ขั้นตอนต่อไปครับก็คือเราต้องเอา เอ็น พี ซี มาใส่ในนี้นะ เดี๋ยวผมขอลงไปต่อไอ้นี่ก่อน ทางให้ไอ้อะไรวะ ทางรถไฟนะครับให้ เอ็น พี ซี ขึ้นมา โอเคครับ ตอนนี้ผมต่อทางรถไฟที่จะให้เจ้า เอ็น พี ซี มันขึ้นไปแล้วนะครับ ผมก็จะต้อง จับมันเข้ามาในนี้ครับ Minecraft ชึบ สักสองอัน ผมก็หนึ่งผมต้องติดตั้งเจ้า Redstone Torch ด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับ อุ้ยอุ้ยไม่ได้ อย่างนี้นะ ติดข้างใต้ก็ได้ ทำงานเหมือนกันนะครับ แต่มันจะติดยากกันนะแบบนี้ จริงๆก็วางอย่างนี้ก็ได้เนี่ย จบ อย่างนี้นะ เนี่ย ติดแล้ว นี่นะครับ แล้วก็วางอย่างนี้ นี่ แค่นี้ก็ติดหมดแล้ว โอเค ทีนี้เราก็ลงไปเอา เอ็น พี ซี ขึ้นมาด้วยนะครับ ไปจับใส่รถรางกันก่อน ชุบน้องชิลอนเข้ามาดูนะครับ มาดูผมทำไอ้นี่นะ <laughs> โอเค เราก็ต่อรถรางมาครับ ต่อมาหาตรงนี้ นี่ มาหาตัวหลักนี่ ไปขึ้นไปนะครับ ไปแล้วตัวแรก เราจะไปทุบมันออกก่อนนะ ต้องทุบออกเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าใส่แต่รถรางอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมาตีออกด้วย เออ มันจะออกไงวะหน้าน่ะ อืม แป๊บนึงนะ นี่นะครับ โอเค ได้แล้ว ให้มันขี่ ขี่คอกันเฉยเลยนะครับ ทำไงดีวะเนี่ย ดันกัน โอเค ลงมาแล้ว ผมจะตีออกนะ แหมมันบังกันนะ จะโดนปะวะ โอเค ผมได้รถรางผมคืนมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย สกาโฟลดิ้งไปไหนแล้ว โอเค ปิดไว้ก่อน เผื่อ เผื่อมันหลุด โอเคครับ ตอนนี้มันก็ลงมาครบสามตัวนะครับ แต่ผมต้องเอารถรางออกด้วยนะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นเราก็ออกครับ ออกเลย อันนี้เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะ เดี๋ยวออกเลยดีกว่า ปิดไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวผมค่อยมาออกทีเดียวนะครับ จากนั้นเราก็ทำอีกฝั่งหนึ่งให้เหมือนกันนะครับ เราก็เอาขึ้นในฝั่งนู้นด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาทำก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำการพาเจ้า เอ็น พี ซี ทั้งหมด หก ตัวนะครับ เข้าไปที่ฝั่งของมันเรียบร้อยเนาะ อันนั้นสามนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้สามตัว นี่ มีอยู่สามตัวเนาะ ใช่ไหม ครบนะ โอเค ครบนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะต้องเอาเจ้าซอมบี้ที่ผมจับไว้นะครับ มาใส่ไว้ในนี้นะ ในตรงเนี้ย ในตรงเนี้ย ก่อนอื่นผมต้องลงไปเอาเจ้าซอมบี้ขึ้นมาก่อน โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เอาซอมบี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ผมต้องถอดชุดเกราะก่อนนะ เพราะว่าชุดเกราะผมอะใส่สะท้อนทุกอันเลยนะครับ ถ้ามันตีผมอีกไม่น่าจะตายแล้วนะครับ เพราะว่ามันตีผมมาสามทีแล้วเมื่อกี้ แล้วผมไม่ได้ถอดเกราะนะ อุ้ย เนี่ยมันตีแรงนะโหมด hard อะ ไปดิ อ๋อ ก็ว่าแล้วทำไมรางไม่วิ่ง ผมลืมปักไอ้นี่นะครับ redstone torch นะ ปักกัน ไป ไปสิ เออ เข้าไปนั่นแหละดีมาก ทีนี้เราก็ต้องมาวางเจ้า trapdoor นะครับ อยู่ไหนเอ่ย นี่สองอันนะ แบบนี้ เข้าไปอีก เข้าไปอีก เข้าไปอีกดิ ไม่ได้ โอเคนะครับ ตอนนี้มันเข้าไปแล้วนะ อย่างนี้ถือว่าเข้านะ ผมจะบล็อกปิดตรงนี้นะครับ โอเค ผมจะตีถึงไหมเนี่ย ผมจะตีรถไฟนะแป๊บนึง ผมจะตีไงดีวะ ผมว่าผมตีไม่ถึงวะ แป๊บนึง เอ้า ชิบหายแล้วครับ มันออกมาข้างนอก งานหยาบ โอเคครับ ตอนนี้ลงไปแล้วจริงๆนะครับ ไม่น่าพลาดแล้วนะ เมื่อกี้คือแบบอะไรวะ โดดขึ้นมาข้างบนใช่ไหม คือถ้ามันมาข้างบนอย่างนั้นนะครับ มันจะ มันจะออกมาข้างนอกได้นะครับ อาจจะบั๊กออกมาได้อีก ก็เลย ต้องปิดให้มันสนิทนะครับ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เนี่ย ถ้ากระโดดอย่างเงี้ยครับ คือได้แล้ว เมื่อกี้ที่มันออกมาได้นะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แปะ trapdoor ด้านในเนาะ เนี่ย เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย ไอ้ trapdoor อันเนี้ย อันเนี้ย อันข้างในเนี่ย บนหัวมันนะครับ มันต้องปิดด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดอะครับ มันจะกระโดดขึ้นมาเกาะบนขอบเหล็กตรงนี้ได้ มันก็จะยืนได้นะ ถ้าเราแปะอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะไม่ได้แล้ว โอเค อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมเอา เอ็น พี ซี มาใส่ครบแล้วนะ สามตัวนะ ตรงนู้นสามตัวนะครับ แล้วก็ซอมบี้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ โอเคนะ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ โอเค ทุกอย่างเรียบร้อย ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดแล้วนะ ไม่น่า ไม่น่ามีแล้ว คิดว่า ไม่น่าจะมีตัวอะไรหลุดแล้วนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมได้ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็มี เอ็น พี ซี ฝั่งนี้สามตัวเนาะ ฝั่งนู้นสาม แล้วก็ซอมบี้ตรงกลางหนึ่งตัวนะครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราต้องมาทำข้างล่างต่อครับ อันนี้ผมได้จัดการล้อมกรอบไปแล้ว เพราะว่าผมต้องป้องกันไม่ให้เจ้า เอ็น พี ซี พวกเนี้ยหลุดเข้าไปในนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะตายนะครับ เพราะว่ามันเป็นลาวาเนาะ อ่า ทีนี้ไอ้พื้นที่ตรงนี้ขุดยังไงนะครับ เราก็มาดูกัน อันนี้คือ center นะครับ center คือตรงที่มันตรงกับเจ้าตรงที่ซอมบี้มันยืนนะ จากนั้นเราขุดด้านนี้มาห้าบล็อกนะครับ ด้านนี้ห้าบล็อก ด้านนี้ก็ห้าบล็อกเหมือนกันครับ จากนั้นก็ขุดจากด้านเนี้ย ตรงฝั่งเนี้ยไปถึงฝั่งโน้นนะครับ สิบเอ็ดบล็อกนะครับ ความยาว สิบเอ็ดบล็อก โอเค ทีนี้เราก็มาขุดกันตรงนี้ต่อ ตรงนี้ให้ขุดเป็นระยะสามคูณสามนะครับ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ เมื่อกี้ตรงไหน center วะ <laughs> ลืม ตรง ตรงนี้นะ mark mark จุดไว้ก่อน โอเค อย่างนี้ถูกใช่ไหม โอเคครับ หลังจากนั้นเราต้องมาขุดตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ทั้งหมดมัน สามคูณสามนะครับ ลึกเจ็ดบล็อก โอเคครับ หลังจากนั้นมันจะได้หน้าตาแบบนี้นะ จะเป็นบ่อแบบนี้นะครับ ยาวอย่างนี้นะ มาอย่างนี้ แล้วก็ลงมานี่นะ แบบแบบนี้ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็น hopper กล่อง แล้วก็มีลาวานะครับ เดี๋ยวผมขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของในหลุมเมื่อกี้นะครับ เราต้องวาง chest ด้วยนะครับ กับ hopper ใช่ไหม นี่เราก็วาง เดี๋ยวผมขุดห้องกัน มันแคบเหลือเกิน ขุดแบบนี้นะ เป็นห้อง แล้วแต่เราเลยครับ ตรงนี้เราตกแต่งไงก็ได้นะ แต่เดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลัง ตรงนี้นะครับ ผมจะวางเป็นกล่องอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะให้ hopper มันเข้าอย่างนี้ นี่ ผมก็จะต่ออย่างนี้เลย นี้ นี้ โอเคครับ อย่างนี้นะ จากนั้นเราก็ต้องมีป้ายนะครับ ป้ายทั้งหมด เก้า อัน เดี๋ยวนะผมครับเลื่อนแผงกัน ไม่น่าพอ อย่างนี้นะครับ เอาป้ายมานะครับ แปะตรงนี้ แปะไปเลยนะครับ โอเค พอป้ายครบงี้ปุ๊บ สิ่งที่ผมขาดคือลาวานะครับ เดี๋ยวผมไปตักลาวาแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ผมได้เอาลาวามาราดเรียบร้อยแล้วนะครับ ใส่แค่นี้ก็เพียงพอนะครับ ถังเดียวนะครับ เพราะว่า iron golem ตัวมันใหญ่เนาะ มันลงมายังไงมันก็โดนนะครับ ต่อให้มีมุมตรงนี้เหลือก็ จริงๆวางตรงกลางก็ดีกว่านะ แต่ผมวางอย่างนี้ก็ได้ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ไปทำระบบน้ำข้างบนนะครับ อันนี้ผมตกแต่งนิดหน่อย ชั่วคราวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้อีกทีหนึ่ง ไป ไปแก้ข้างบนกัน เอ้ย ไปทำน้ำข้างบนกัน ไม่ได้แก้นะ ในส่วนของตรงด้านบนนะครับ เราก็ต้องวางป้ายตรงนี้เหมือนกันนะ เนี่ย ที่อยู่บนลาวาเนี่ย ระวังระวังนิดนึงนะ ล่วงไปนี่ชิบหายนะครับ ตายแน่นอนนะครับ ของหายด้วยนะครับ ลาวานะครับ หายแน่ โอเค เราก็ต้องปิดไว้อย่างนี้นะ เรียบร้อยครับ อย่างนี้ จากนั้นเราก็ต้องเอาถังน้ำนะ เราต้องการถังน้ำนะครับ ไปเอาน้ำก่อน ครับ ทีนี้เราก็เอาน้ำที่เราได้มาสองถังเนี่ย มาราดตรงนี้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไอรอนโกเลมมันก็จะเกิดจากข้างบนใช่ไหม แล้วมันก็จะร่วงปรับลงมาตรงนี้ แล้วก็ไหลมาลงตรงนี้ โดนลาวาแล้วก็ตาย แล้วเราก็จะลงไปเก็บของตรงนี้ได้นั่นเอง นะครับ แหมลึกจังเลยวะ นี่ครับ จะมาเก็บของที่นี่ได้นะ แค่นี้แหละครับ ก็เสร็จแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นการทำฟาร์มเหล็กนะครับ ตรงนี้ปิดหน่อยหนึ่งก็ได้ ปิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราก็แค่เปิดเอาของเดียวพอ ถ้ารู้สึกว่ามันไม่มิดชิดก็หาอย่างอื่นมาปิดตรงนี้ด้วยก็ได้ ใช้เป็นรั้วเดียว แบบนี้นะครับ นี่ ถ้าใช้เป็นบล็อก solid block บล็อกเต็มอย่างเงี้ย มันจะมันจะเปิดไปได้นะ ก็ใช้บล็อกอย่างอื่น โอเคครับ โดยรวมก็เสร็จสิ้นแล้ว เหลือแค่รอเจ้าโกเลมมันเกิด แล้วก็ร่วงลงมานะครับ อุ๊ย อันนั้นลืมเอาออก เดี๋ยวผมไปเอาออกตอนหลังไมค์แล้วกัน ตีออกไม่หมดนะ ไอ้นั่นมันเป็นทางรถไฟนะครับ โอเค ก็คลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็เอ้ยเฮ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 ้ยเขียวมาเชียวนะ ตกใจหมดเลย เดี๋ยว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  โอ้ลืมลืมเลยจะพูดอะไร <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญคืออย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ